สิบเอ็ด เรื่องจริง แพนเค้ก เขมนิจ ประวัตินางเอกตัวแม่ดีกรีด็อกเตอร์ เรื่องที่หนึ่ง ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงเขมนิจ จามิกรณ์ ชื่อเกิดชญานิษฐ์ จามิกรณ์ ชื่อเล่นแพนเค้ก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี เกิดที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย อาชีพนักแสดงนางแบบนักธุรกิจ ปีที่แสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน เรื่องที่สอง ดีกรีด็อกเตอร์รามคำแหง แพนเค้ก เขมนิจ จบการศึกษาระดับอนุบาลจากโรงเรียนฉัตรวิทยา ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา ระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระดับปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และจบการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เรื่องที่สาม อดีตนักกรีฑาเหรียญทอง แพนเค้ก เขมนิจเคยเป็นนักกรีฑาระดับเหรียญทอง ประเภทวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย และ สี่คูณสองร้อย ในการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีมาแล้ว อีกทั้งยังเคยได้รับเลือกเป็นทูตกีฬาสาธิตครั้งที่ สามสิบแปด ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วย และนอกจากนี้ยังเคยได้รับเลือกเป็น จี เอส เอ็ม Angel นำวิ่งสิงคโปร์มาราธอนมาแล้ว เรื่องที่สี่ จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ แพนเค้ก เขมนิจก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการชนะเลิศการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทส สองพันสี่ และได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวดในเวที Model of the World สองพันสี่ ที่ประเทศจีน โดยได้คว้ารางวัลสุดยอดนางแบบโลก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด ฝากผลงานการแสดงไว้มากมายหลายต่อหลายเรื่อง ก่อนที่จะหมดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่อง True for You และ ไลน์ ที วี ตามลำดับ เรื่องที่ห้า ผลงานละครเรื่องแรก แพนเค้ก เขมนิจมีผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่องเจ็ด ก็คือเรื่องสืบสาวราวรัก ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มน้ำระพีพัฒน์ แม้เรื่องนี้กระแสจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่าใดนัก แต่ก็ทำให้บรรดาคอละครได้รู้จักกับนางเอกหน้าใหม่ที่ชื่อแพนเค้กนั่นเอง เรื่องที่ หก ผลงานแจ้งเกิด แพนเค้กมีผลงานละครที่ทำให้ชื่อแพนเค้กเขมนิจเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง คือเรื่องพลิกดินสู่ดาว ออกอากาศเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผลิตโดยบริษัทดาราวิดีโอจำกัด เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกมเรียลลิตี้ด้านการประกวดร้องเพลง นำแสดงโดยนักแสดงวัยรุ่นคับคั่งอาทิ แพนเค้กเขมนิจ เวียร์ ศุกลวัฒน์ ขวัญอุสามณี วินทาวิน เป็นต้น และหลังจากละครออกอากาศปรากฏว่าได้รับ feedback ที่ดีกวาดเรตติ้งให้กับช่องอย่างถล่มทลาย ส่งให้แพนเค้กเขมนิจได้รับรางวัลดาวรุ่งฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม จาก Top Award สองพันหก และ Star Entertainment Award สองพันหก ครั้งที่ ห้า ไปครอง นับว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดให้กับแพนเค้กเขมนิจได้อย่างสวยงาม เรื่องที่ เจ็ด ผลงานเด่น แพนเค้กเขมนิจมีผลงานการแสดงมาแล้วมากมาย และมีผลงานเด่นๆหลายเรื่องด้วยกันอาทิ บทบาทรดาจากเรื่องพลิกดินสู่ดาว บทบาทอินทุอ่อนจากเรื่องตุ๊กตาเรืองระบำ บทบาทชยานุชจากเรื่องหมวยอินเตอร์ บทบาทนกยูงจากเรื่องเพลงรักข้ามภพ บทบาทพิมลพัฒน์จากเรื่องบ่วงหงส์ บทบาทปารมีจากเรื่องบ่วงร้ายพ่ายรัก บทบาทตะวันยอแสงจากเรื่องตะวันยอแสง บทบาทแป้งร่ำจากเรื่องเธอกับเขาและรักของเรา บทบาทมณีจันทร์เมนี่จากเรื่องทวิภพ บทบาทตรีอัปสรจากเรื่องปีกมงกุฎ บทบาทวายูนจากรักเร่ บทบาทไอรินจากเรื่องไว้สัมผัสเสียงมรณะ เรื่องที่ แปด ด้านความรัก แพนเค้กเขมนิจเคยคบหาดูใจอยู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์อยู่ช่วงเวลาหนึ่งตอนที่เล่นละครเรื่องแรกด้วยกัน ก่อนที่จะเลิกรากันไป และต่อมาได้คบหากับนักร้องนักแสดงหนุ่มเป้อารักษ์หลังจากทั้งคู่ได้มีโอกาสร่วมงานกันในละครเรื่องเธอกับเขาและรักของเรา ต่อมาภายหลังก็ได้จบความสัมพันธ์กันไปเช่นกัน โดยปัจจุบันกำลังคบหาอยู่กับพันตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์หรือสารวัตรหมีนั่นเอง เรื่องที่ เก้า รางวัลที่ได้รับ แพนเค้กเขมนิจถือเป็นดาราตัวแม่ของวงการอีกคนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคนหนึ่ง การันตีได้จากการกวาดรางวัลมาแล้วมากมาย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน นางเอกสาวคนนี้กวาดรางวัลไปแล้วกว่า หกสิบ รางวัลด้วยกัน เรื่องที่ สิบ เป็นโฆษกพิเศษกองทัพเรือ นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว แพนเค้กเขมนิจยังได้มีโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโฆษกพิเศษกองทัพเรือเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื่องจากเธอนั้นได้เรียนจบหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ หรือ พสบทร ซึ่งเป็นหลักสูตรการอบรมร่วมกันระหว่างข้าราชการทหารและพลเรือนเพื่อร่วมสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นชิ้นงานแล้วแต่ที่ได้รับมอบหมาย เรื่องที่สิบ เจ้าของฉายาซุปตาใจบุญ นางเอกการกุศล แพนเค้ก เขมนิจเป็นอีกคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับงานด้านสาธารณกุศลเป็นอย่างมาก จนได้รับฉายาซุปตาใจบุญ นางเอกการกุศล และได้รับรางวัลศิลปินจิตอาสาต้นแบบจากหลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน